สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เต้ยหาดใหญ่อสังหานะครับ
ป้าแมวบ้านหาดใหญ่ค่ะ
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับป้าแมว
วันนี้เรามาอยู่ที่ริมคลองตรงนี้นะเต้ยวันก่อนที่เรามาดูว่าตอนนั้นมันรกๆนะ
<laughs> ครับผม
วันนี้เขาก็โละตรงนี้ออกไปแล้วนะคะ ในโครงการที่สิบแปดของเรานะคะ
อ่ะ
ตรงนี้เป็นโครงการเป็นเฟสหนึ่ง
เป็นเฟสหนึ่ง
เป็นเฟสหนึ่ง
ครับผม อันนี้เป็นท้ายแปลงเฟสหนึ่งเนาะป้าแมว
ซึ่งวันนี้ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นี่ป้าแมวก็มานั่งอยู่ที่ต้นไม้เลยนะเต้ยนี่ดูนี่เห็นไหม
<laughs>
เขาบอกว่านี่ถ้ามีเปลสักอันนะอืม
อืม
สบายเลยเต้ย
ครับ อันนี้เป็น
นี่น้ำในคลองเห็นไหมคะ คลองนี้กว้างใหญ่นะคะก็คือมีอะไรอะพวกปลาพวก
ครับ อุดมสมบูรณ์ครับตรงนี้มีทั้งปลามีกุ้ง
อุดมสมบูรณ์ใช่ ใช่ ค่ะ
มีปูด้วยครับ เดี๋ยวตกเย็นๆก็จะมีชาวประมงมาล่องล่องเรือที่เขาเขาวางไซไว้นะครับป้าแมวเขาวางไซไว้
ค่ะ ค่ะ เรือเล็กๆอะค่ะใช่ ตรงนี้เขาก็จะหามุมมุมนี้เต้ยไม่ใช่ชวนพี่บ่าวมาพี่บ่าวจะเป็นคนที่หาปูเก่งตรงนี้ก็จะเป็นปูดำนะ
อ่าครับ ครับ
มันจะคนละปูกันกับ ที่ชายหาดใช่ที่ชายหาดเนี่ยจะเป็นปูม้า
ที่ชายหาด ครับ
ซึ่งเป็นปูทะเล
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรอะปูดำปูดำบ้านเราอะแต่ก็ไม่ก็เรียกไม่ถูกเนาะที่เขาบอกว่าไปเป็นปูไข่ปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ริมตลิ่งตรงนั้นเลยเต้ยมันก็จะมีรูมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวชวนพี่บ่าวมาให้พี่บ่าวมาสาธิตพี่บ่าวจะเก่งมากในเรื่องนี้
อ๋อ เป็นปูดำนะครับตรงนี้ ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอเช็คคิวพี่บ่าวอีกที
จะคิวพี่บ่าวเพราะพี่บ่าวค่อนข้างยุ่ง
นะครับ
นี่ป้าแม่จะใช้งานก็ไม่กล้าจะจ้างก็ไม่กล้าเนาะ <laughs> ต้องขอช่วยอย่างเดียว
<laughs> เออขอช่วยอย่างเดียวเพราะงานยุ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เลยเนี่ยเราพามาดูกันเต้ยมีอะไรสวยงามโชว์ไหมตรงนี้
แล้ว ครับ ใช่ใช่ครับก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวยังไงผมจะเก็บบรรยากาศสวยๆเพิ่มเติมไปให้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะรวบรวมภาพสวยๆไปให้ลูกเพจทุกท่านได้ชมกันแต่เบื้องต้นวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวโครงการที่สิบแปดเฟสสองกันหน่อยดีกว่าครับป้าแมวว่า
อ่า ได้เลยค่ะ
ตอนนี้โครงการที่เราเปิดขายอยู่ในเฟสสองเป็นยังไงบ้างแล้วครับป้าแมวตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ป้าแม่ก็มาปรับพื้นที่นะคะพื้นที่ด้านหลังที่ริมคลองตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมาก็ตอนนี้จะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าพื้นดินมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็จะถึงคลองยังไงก็คือตอนนี้ก็คล้ายๆกับเฟสเฟสแรกเลยค่ะเต้ยเพราะว่าเราได้เกลี่ยเนาะเขาเรียกว่าเคลียร์เคลียร์พื้นที่ใช่ค่ะเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะให้ลูกค้ามาชื่นชมธรรมชาติของริมคลองซึ่งเป็นริมคลองที่อุดมสมบูรณ์ที่เต้ยได้พูดไปเมื่อกี้ค่ะ
ครับ เคลียร์พื้นที่ครับ ครับผมก็เหมือนกันนะครับทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสอง
สองค่ะ
หน้าโครงการติดถนนคอนกรีตนะครับผม
ค่ะ
และท้ายโครงการอย่างที่เห็นนะครับติดกับคลองข่าท้ายแปลงเลยบรรยากาศสวยงาม
โชว์หน้าหน่อย
เออ
ต้องปลอดภัยแหละ แต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกเราอยู่ที่อากาศโล่งมากเนาะ
มันปลอดโปร่งนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
โล่งโล่งมากใช่ใช่
เสียงลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้นี่คือแบบเย็นสบายมากนะครับ
ค่ะ
เนี่ยดูสิครับ
แทบแทบจะมีเม็ดฝนลงมาโปรยโปรยด้วยนะ
อ่า
แต่ว่าป้าแมวคิดอย่างนี้นะคะ อันนี้เหมือนกับเป็นน้ำมนต์แห่งสวรรค์ว่าเรามาทำที่ดินตรงนี้ค่ะ
ครับ
เทวดาก็ให้พรเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมาทำที่ดินหรือว่าคนลูกค้าเราอะค่ะที่มาแล้วได้ปลูกต้นมุ้งต้นไม้ก็ไม่ต้องรดน้ำเนาะก็คือเขาดูแลให้ท่านเทวดามาดูแลให้หรือเปล่าด้วย
ครับ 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 อา ไม่ได้หรอกครับผม เพราะว่าโครงการแต่ละโครงการของเราเนี่ยตั้งใจทำจริง ๆ
ค่ะ
แล้วก็ดูโครงการที่มีคุณภาพจริง ๆ เพื่อให้ลูกเพจลูกค้าทุกคน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือราคานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
ใช่ค่ะ
ราคาคุณภาพมาก แล้วก็คุณสามารถผ่อนโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ จริงๆนะคะไม่มีดอกเบี้ยนะคะไม่ใช่ว่าเลทแล้วคุณผ่อนบอกว่าผ่อนสามปีไม่มีดอกเบี้ย
ครับ ครับ
แล้วจะบอกว่าเออปีที่สองปีที่สามไม่ใช่นะคะคือถ้าเราบอกว่าสามปีป้าแมวก็ไม่คิดนะคะเต้ยก็คือสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอกเรื่องจริง
อืม ครับ เรื่องจริงใช่
เรื่องจริงเลยเราเราเราก็เอาเรื่องจริงมาคุยกันน่ะนะคะก็แบ่งแบ่งปันกันไปป้าแมวก็ทำโครงการสานฝันอ่าคนอยากมีบ้านและที่ดินนะคะคราวนี้ป้าแมวก็มองว่าอ่าคุณผ่อนคุณผ่อนที่ดินโดยไม่มีดอกเบี้ยในระยะเวลาสองปี
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าสามปีเพราะว่าตอนเฟสหนึ่งเนี่ยป้าแมวเปิดไปผ่อนสองปีนะคะไม่มีดอกเบี้ย
ไม่มีดอกเบี้ยจริง ๆ
อ่าการอธิบายป้าแมวขออธิบายหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
มันอึดอัดรู้สึกว่าอยากคุย <laughs> ก็คืออย่างนี้เหมือนกับว่าอ่าสองห้องห้าสิบตารางวาเนี่ยป้าแมวขายห้องละแปดหมื่นห้านะคะแปดหมื่นห้าเนี่ยคุณทำสัญญาคุณทำสัญญาแค่ห้องละหนึ่งหมื่น
ได้เลย ได้เลยครับ ครับ
สองห้องก็คือสองหมื่น
สองหมื่น
ในสองหมื่นนี้เราก็ไปหักลบจากแปดหมื่นห้าก็คือเป็นแสนเจ็ดใช่ไหมคะ
ครับ
จากแสนเจ็ดหักออกไปสองหมื่นก็เหลือแสนห้า
ครับ
ในระยะเวลาสองปีนี้ค่ะคุณก็ผ่อนแสนห้านี้ละค่ะไม่มีดอกเบี้ยนะคะไม่ใช่
อืม ไม่มีเพิ่มไม่มีตั้งราคาบวกไป
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่ก็คือว่าไม่มีก็คือไม่มีนะคะแต่แต่อีกนะคะถ้าสมมุติว่าแม่บอกว่าอ่าถ้าคุณผ่อนไม่หมดภายในระยะเวลาสองปีแล้วก็เอ่อยังผ่อนไม่ไหวคราวนี้ป้าแมวจะขอคิดดอกเบี้ยเลยอันนี้คือป้าแมวจะลบออกจากสองปีที่คุณผ่อนมา
อืม ครับ
แล้วเหลือเท่าไหร่เราก็จะเริ่มคิดดอกเบี้ยคุณตามที่แบงค์คิดเลยค่ะ
อา ครับอันนี้
อันนี้เราให้กันแบบ
แฟร์ ๆ แล้วแฟร์ที่สุดแล้ว
แฟร์ๆเลยค่ะ ใช่ใช่ป้าแมวถึงบอกได้เลยว่าการันตีเลยดีกว่าไม่เต้ยอวยตัวเองนิดได้ไหม
ได้ครับ นิดหนึ่งครับ นิดหนึ่ง
<laughs>
<chuckles> เพื่อนจะได้รู้บ้างนิดหนึ่งครับ
ว่าว่าว่าเราก็โอ้รถเป็นใช่ไหม <laughs>
<laughs> ทำจริง
ค่ะ
ก็กล้าพูด
ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะโอ้รถนะคะก็คือให้จริงๆหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าขอยืดระยะเวลาต่อสัญญานะคะต่อสัญญาอีกสองปีปีหนึ่งป้าแมวบอกว่าป้าแมวขอคิดดอกเบี้ยนะก็ใช้เรทของ
ครับ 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 อืม
สถาบันการเงิน
อาใช่ครับ
เนาะ ว่าอาจจะว่าร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีหรือแปดจุดห้า
อา ครับ
ต่อปี อันนี้เราคิดต่อปีนะคะ
ครับ
เราไม่ได้คิด
อา ไม่ได้คิดต่อเดือนใช่ครับ
รายเดือนใช่ค่ะ คือคุณสามารถสบายใจได้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ยสองปีผ่อนปีหนึ่งพอปีที่สองเขาจะคิดดอกเบี้ยไหมไม่มีนะคะคือปลอดดอกเบี้ยสองปีก็คือสองปีถ้าคุณปิดภายในสองปี
ครับ สองปี
คุณก็ยังได้ราคาเดิมที่เราคุยกันณวันเริ่มต้น
ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าเรามาต่อสัญญาเพื่อที่จะ ไม่ต้องไป ดำเนินเรื่องการกู้ให้ยุ่งยาก
ครับ
ป้าแมวก็รับให้นะคะ
ครับ
แต่ไม่ได้รับทุกคนนะเต้ยเราก็เลือก
อาเป็นเคส by เคส
ใช่เพราะ
ขอมาคุยกัน ขอมาดูประวัติการผ่อนหน่อย
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าก็คือใช้เรทของสถาบันการเงินเลยค่ะเพราะว่าเรา
ว่า อา ครับผม
เรามองว่า ช่วงปัญหาระยะเวลามันมันเกิดขึ้นได้
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดว่าคุณติดตรงไหน คุณมีอะไร คุณก็โทรมาหาเราแล้วเรามาคุยกันป้าแมวไม่ได้เป็นหมอดูนะ
ครับ อา
แล้วป้าแมวไม่ชอบวิชาเดาใจด้วย
ไม่ <chuckles> ใช่ มาคุยกัน ป้าแมวย้ำเสมอ
ใช่
ติดตรงไหน ใครมี Accident อะไร มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่
สำหรับทุกคนเนาะที่อาจจะมี Accident มาคุยกัน
ใช่ค่ะ
ย้ำครับผม แล้วก็ราคา ยุติธรรมแน่นอน โครงการที่ทำมาตลอด ตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้ ยี่สิบ โครงการแล้วครับ
ค่ะ
เป็นตัวการันตีคุณภาพ แล้วก็โครงการ แล้วก็ผลงานของ
ค่ะ
ป้าแมวบ้านหาดใหญ่มา
ป้าแมวบอกให้หน่อยนะเต้ยเอ่อถนนเนี่ยกับโครงการเล็กๆแบบของป้าแมวเนาะ
ครับ ครับ
ป้าแมวคาดว่าคงจะไม่มีใครให้ถึงสิบเมตรนะคะ
ครับ อา
อันนี้ป้าแมวให้เลยสิบเมตร อย่างเฟสหนึ่งเนี่ยป้าแมวทำเราคุยย้อนกันหน่อยได้ไหมเออ
ได้ได้ครับ ได้ครับ
ก็อย่างเฟสหนึ่งเนี่ยป้าแมวทำเป็นล็อกล็อกละสองห้องก็คือห้าสิบตารางวาที่หลายๆคนถามถึงนะคะ
ครับ
ตรงนี้ป้าแมวมีพื้นที่แบ่งปันนะคะพื้นที่แบ่งปันหมายถึงว่าลูก
อา
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกค้าลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะสามารถใช่
มา ใช้ประโยชน์
ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ว่าครึ่งไร่เลยนะเต้ยป้าแมวเบ็ดเป็น
อืม
เขาเรียกอะไรนะคุณสามารถมาทำใช่ใช่มาทำกิจกรรม
เป็นพื้นที่ส่วนกลาง ในโครงการให้เลยใช่
เออมาทำกิจกรรม คุณจะมาตกปลาคุณจะมา ล่องเรือ อันนี้ต้องทำเองนะ แต่ว่าล่องเรือป้าแมวไม่ทำให้ <laughs> เออก็คือคุณจะมาทำกิจกรรมริมคลองเนี่ยป้าแมวมีพื้นที่ไว้ให้อะค่ะเต้ยก็คือ
ครับ <chuckles> ครับผม อืม
ครึ่งไร่
มาใช้สอยได้เลย
ก็คือสองร้อยตารางวาเต้ยคิดหน่อยสิสองร้อยตารางวานี่เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเท่าไร <chuckles>
อุ้ยสายเปย์สายเปย์ก็มาใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ใช่ไหม ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าอะไรที่เราให้ได้ เราก็อยากให้
ครับ
คือเรานึกถึงตัวเองก่อน
ครับ
ว่าเราเราอยากได้ประมาณไหน
อืม
เนาะเราก็เออตรงไหนให้ได้ให้เลยไม่ต้องคิดมาก
ใช่ครับ เพื่อความสะดวก แล้วก็เพื่อความสบายใจของทั้งเจ้าของโครงการ แล้วก็ลูกค้าทุกท่าน อันนี้เรายินดี
เราเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเรามีความสุข
ครับ
ทั้งๆที่เราไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแต่ว่าเราให้แล้วเรามีความสุข
อืม
แล้วเราจะสนุกกับลูกลูกบ้าน
ใช่ อืม
ลูกค้าของเรา อย่างเหมือนคนนึงเนาะป้าแมวขอไม่ยกชื่อละ
ครับ
เขาก็มาเนี่ยเต้ยเต้ยดูเห็นไหม
ทำไปแล้วครับ
เขาก็มาล้อมรั้วเพราะป้าแมวบอกว่าคุณสามารถมาใช้ประโยชน์ได้ในระยะที่ผ่อน
ดูสิครับ ครับ
เขาก็มาล้อมรั้วปลูกมะพร้าวปลูกโน่นปลูกนี่โอ้ป้าแมวบอกว่าในเมื่อเห็นเขาทำแล้วเราสุขใจอ่ะ
อืมใช่
เราสุขใจ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็พอเราไปเปิดเฟสสองใช่ไหมคะ เราก็ขยายถนนให้กว้างถึง
สิบเมตร
สิบเมตรเลยเพราะว่าดันสวนทางและเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูสิครับ เพื่อความสะดวกสบาย
สะดวกในการเดินทาง
ในการจอดรถหน้าบ้านของตัวเอง
จอดรถใช่ ใช่ใช่
หน้าผืนดินของตัวเองของลูกค้า
ใช่ค่ะ
คุณจะจอดกัน สองคัน สามคัน วิ่งสวนกันได้
ได
เนี่ยแห้ละครับ สิ่งที่เราคำนึงถึง
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ความสะดวกสบายเต้ยต้องมาอันดับสองเอ้ยอันดับหนึ่ง
ครับ อันดับหนึ่งจ้ะ
แล้วอันดับสองนี่อะไรอะเต้ยความความสบายใจ
ครับ
เนาะคือเหมือนกับเรามาเรามาอยู่ที่อากาศดี
ใช่ เนี่ยครับ
ต้องจิตใจก็ต้องแบบโปร่งใสด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
จิตใจก็ต้องปลอดโปร่ง
เออนั่นแหละนั่น
จิตใจก็ต้องสบายไปด้วยนะครับ
เต้ยจะทดลองเล่นน้ำในคลอง
อา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวต้องมีครับ เดี๋ยวรอพี่บ่าวเอาเรือมาก่อน แล้วเดี๋ยวผมไปฝึกวิชาจับปูดำกับพี่บ่าว
จับปูดำ
เนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้
ค่ะ
โครงการดีๆแบบนี้การันตีจากเจ้าของโครงการเนาะ
ค่ะ
ป้าแมวบ้านหาดใหญ่พูดแล้วย้ำแล้วนะครับ ชัดว่าโครงการเราคุณภาพอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
สำคัญที่สุดนะฮะ ทุกโครงการทำมาจากหัวใจของ
หัวใจนะคะ หัวใจ
ใช่ครับผม
เข้าใจผู้ซื้อ
ครับผม อ่าแล้ว
สบายใจผู้ขาย
อ่า <laughs> อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยกับโครงการ สิบแปด นะครับ เฟสสอง บ้านปากบางนาทับนะครับผม ตรงนี้กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมกับป้าแมว คงต้อง
ขอ
ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรา
ตัวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่
ไปพบกัน
ที่ปากบางนี่เรายังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลย
มีครับ มีกิจกรรมหลายๆอย่าง
เยอะมาก เยอะมาก และยังมีสิ่งที่ยังหลายๆคนยังไม่รู้ว่ามี แต่เราจะพยายามหามาให้
อ่าใช่ อ่า เราเราไปเฟ้นหามาเพื่อฝากลูกเพจทุกท่าน
เนาะโอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ